สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ โอแมม Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ริมแม่น้ำตาปีนะคะ ตามหาร้านขนมหวานป้ายา นี่เลย เนื่องด้วยพวกเรานะคะมากันตอนดึกแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะดึกแล้ว คนก็เริ่มน้อยเบาบางลงแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย อาหารที่มีเหลืออยู่ก็น้อยมากๆเลยค่ะ ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วค่ะ
ติดกันไหม นี่กันก็ทำดี
ติดทางนั้นแหละ อ่ะ โอโจ้ กินเร็ว เป็นไง เรือออกแล้วเหรอ ป้าเรือออกแล้วเหรอ เปิดเหรอ นี่นั่งนั่งพีเจใส่ก็สวยนะโจ้ สวย มองกล้องบ้างดิ อย่าก้มกินอย่างเดียว <laughs> ไปหิวมาจากไหน <laughs> คนหิวสองศูนย์สองหนึ่งนะคะ <laughs> ก็รออีกอะ อันเนี้ยไม่ได้กินคนเดียวสามถ้วยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นของเจแล้วก็ของโจ้ด้วยนะ คนละถ้วยนะคะ เดี๋ยวต้องแก้ตัวก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนหาว่าแบบเอ้ยอะไรกินเยอะสามถ้วยเลยอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ไปกันสามคนจ้า ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็ย้ายตัวเองนะคะ มาอยู่ที่ร้านผัดไทยหอยทอด ใกล้ๆกันเลย นี่ก็คือเมนูผัดไทยแล้วก็เมนูหอยทอดที่พวกเราสั่งกันมานะคะ กินหวานแล้วก็กลับมากินข้าวอีกนะคะ เป็นการกินที่แปลกมากๆนะคะ แต่ว่าก็ พอรับได้อยู่นะ พอรับได้อยู่ค่ะ หลังจากที่อิ่มกันแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ครั้งก่อนคลิปก่อนนะคะ แอมได้พาเพื่อนๆไปหาร้านขนมหวานป้ายาเนาะ แต่ก็ไม่เจอนะคะ เพราะว่าปิดครั้งนี้ก็เลยมาแก้ตัวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกค่ะ